เป็นมะเร็งลำไส้จะทานเบต้ากลูแคนได้ไหม แล้วทานแล้วมันจะดีไหม มันจะเห็นผลแบบ ร่างกายเซลล์มะเร็งมันจะลดลง สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนสัตตะนะคะ เป็นมะเร็งลำไส้จะทานเบต้ากลูแคนได้ไหม แล้วทานแล้วมันจะดีไหม มันจะเห็นผลแบบ ร่างกายเซลล์มะเร็งมันจะลดลงไหม อันนี้ขอตอบเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ทุกมะเร็งนะควรที่จะทานเบต้ากลูแคนนะคะ เนจะบอกแบบนี้ มะเร็งคือระเบิดเวลา ความหมายคำว่าระเบิดเวลาก็คือมะเร็งเนี่ยเกิดจากภาวะที่ภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิต้านทานของโรคของเราเนี่ย มันบกพร่องมากเลยนะคะ มันถึงระเบิดออกมาเป็น เป็นเนื้องอก เป็นเซลล์ผิดปกติ เป็นเซลล์มะเร็ง สาเหตุมันมาจากการที่ภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิต้านทานเนี่ย ทำงานไม่ดีนะคะ ก็คือภูมิคุ้มกันบกพร่อง ภูมิคุ้มกันทำงานไม่ดี มันจึงเป็นเหตุผลทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันลุกลามแล้วก็เติบโตจากเนื้องอกก็เป็นเซลล์มะเร็งจากเซลล์ผิดปกติเป็นเซลล์เนื้องอกเป็นเซลล์มะเร็งเนาะ เพราะฉะนั้นการทานเบต้ากลูแคนเนี่ยตรงจุดมากที่สุดค่ะ เหตุผลที่ตรงจุดคืออย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ในความเป็นจริงแล้วอย่างที่เนบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยถ้าภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะ โอกาสที่เราจะเป็นโรคอย่าว่าแต่มะเร็งเลยนะคะ แม้แต่โรคเชื้อไวรัส เชื้อหวัดเราก็ไม่เป็นค่ะ เพราะว่าภูมิต้านทานของเราแข็งแรงเนาะ ทีนี้กรณีกรณีการเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ หรือว่ามะเร็งอะไรก็ตามก็เกิดมาจากการที่ภูมิต้านทานของเราเนี่ย อ่อนแอค่ะ ไม่ดีพอที่จะไปจัดการกับเชื้อโรค ทีนี้พอภูมิคุ้มกันอ่อนแอนะ ไม่สามารถที่จะจัดการเชื้อโรคได้นะคะ เพราะก็ทำให้เกิดมะเร็งลำไส้เนาะ แล้วพอเราเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ย หลายๆคนก็สงสัยนะว่า เอ๊ะ เราก็กินอาหารดีแล้วนะ อาหารคำว่าอาหารดีเนี่ย เนจะบอกแบบนี้นะคะ หลายคนเข้าใจว่า เข้าใจว่าเราปฏิบัติอาหารแบบ กินผักกินพืช แล้วก็กินแบบ คืออย่างนี้นะคะ การปฏิบัติอาหารสำหรับ อย่างที่เนเคยบอกนะว่าโรคเนี่ยมันเกิดจากสองสาเหตุนะ พิษเกินกับร่างกายบกพร่อง ในกรณีคนที่พิษเกิน สมมุติว่าเขาเขาอ้วนเนาะ เป็นโรคความดันเบาหวาน เขาเพียงแค่ลดอาหารนะ ลดอาหารเสร็จแล้วก็เปลี่ยนแปลงอาหารนะ ใช้วิธีกินอาหารปลอดภัย ขับถ่ายอารมณ์ดี ออกกำลังกาย พอร่างกายเขาไม่มีพิษสะสม เขาก็กลับฟื้นคืนมา อันเนี้ยบางคนอยู่ในโหมดที่แบบพิษมันเกินมาก มันไม่ได้บกพร่องเยอะ แต่บางคนเนี่ยอยู่ในโหมดที่พิษเกินด้วย แล้วก็ปะทุเป็นระเบิดเวลาก็คือไปบกพร่องตามจุดต่างๆของร่างกาย บางคนเป็นที่ลำไส้อย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งลำไส้เนี่ยเราก็ทราบกันดีนะคะว่าเกิดจากการที่ร่างกายขับถ่ายไม่ดี อันนี้หัวใจหลักมากเลยค่ะ ถ่ายไม่ได้ทุกวัน ถ้าจะให้ดีต้องถ่ายให้ได้ สามถึงห้า ห้าครั้งเนี่ยมะเร็งมันจะลาเราไปเลยนะ ทีนี้เนจะบอกแบบนี้ว่า ประเด็นของการกินเบต้ากลูแคนมันจะไปช่วยอะไรเบต้ากลูแคนเขาไปเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีนะคะอย่างที่เนทเคยบอกว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยสกัดมาจากยีสต์ผนังเซลล์ของยีสต์ดึงเอาส่วนที่มีพิษออกไปแล้วนะมีพิษคือบางคนไปแพ้โปรตีนในยีสต์เนาะทีนี้เขาดึงไอ้ส่วนที่มันแพ้ออกไปมันก็จะเหลือแต่ตัวที่ไปเสริมภูมิต้านทานคำว่าเสริมภูมิต้านทานคือไปทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยแข็งแรงขึ้นมาเลยค่ะพอเม็ดเลือดขาวแข็งแรงนะคะเขาก็จะ ช่วยกำจัดเซลล์ไม่ดีแล้วก็ไปกำจัดเชื้อโรครวมถึงป้องกันเชื้อตัวใหม่ๆที่เราเนี่ยบางวันเนาะเราเจอมลภาวะเจออาหารปนเปื้อนเจออารมณ์เป็นพิษไม่ขับถ่ายร่างกายพร้อมที่จะเกิดเชื้อที่ไม่ดีอยู่ตลอดเวลานะคะแต่คนที่ไม่มีภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดโรคได้แต่คนที่ภูมิต้านทานเขาแข็งแรงเนี่ยเขาก็จะไม่เกิดโรคร้ายเขาอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นแต่เขาก็จะไม่เป็นมะเร็งค่ะเพราะภูมิต้านทานของเขาแข็งแรงนะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งอย่างคนที่เป็นมะเร็งนะ ถามว่าเวลากินก็กินข้าวได้นะแต่ทำไมน้ำหนักลดอันนี้นะคะมันเป็นปกติของคนที่มีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกายอันนี้นี่ให้ความรู้ทุกคนเลยนะถ้าสมมุติว่าเรากินอาหารปกติแล้วน้ำหนักเราลดอะ ลดแบบโลสองโลทั้งๆที่เรากินปกติหรือกินมากกว่าเดิมแต่น้ำหนักลดอันนั้นน่ะคือเรา คนที่เป็นมะเร็งอ่ะมักจะเป็นแบบนี้นะคะคือน้ำหนักจะลดโดยที่ก็ยังกินปกติแต่น้ำหนักลดเพราะอะไรเพราะว่าเซลล์มะเร็งเขากินอาหารนั้นเนี่ยคะ เซลล์มะเร็งอาหารของเซลล์มะเร็งคืออะไรถ้าสมมุติว่าเราเป็นมะเร็งในระดับที่เราอยากจะจัดการไม่ให้มะเร็งมันเติบโตเลยนะสิ่งที่เราต้องงดเลยคือข้าวข้าวขาวน้ำตาลนะคะ หรือถ้าจะกินข้าวได้เนี่ยสมมุติเรากินกับข้าวกับข้าวนั้นเนี่ยผักพืชอ่ะมันต้องเป็นผักที่มีความคุณสมบัติในการต้านมะเร็งนะ ถ้าเรากินผักพื้นๆอ่ะเราสู้กับมะเร็งไม่ได้นะคะเพื่อนๆเออเราต้องมีความรู้เรื่องนี้ด้วยเนาะจริงๆแล้วในแต่ละวันเนี่ย อ่ะพืชบางชนิดนะคะมันสามารถต่อสู้กับมะเร็งได้อย่างเช่นอะไรบ้างผักชีลาวอย่างเงี้ยเนาะเออผักโขมอย่างเงี้ยหรือว่า มะระขี้นก ผักขึ้นฉ่ายขึ้นช่ายอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเรากินตามปกติธรรมดา บางทีมันสู้ไม่ไหวนะคะเพราะว่าเราเจอภาวะเซลล์มะเร็งแล้วเราไม่รู้ว่ามะเร็งมัน มันเป็นมะเร็งสายพันธุ์ไหนด้วยเนาะคือถ้าให้ดีนะคะถ้าเราเป็นมะเร็งไปแล้วเนี่ยเราต้องหาความรู้ให้เยอะและอาหารของมะเร็งเลยก็คือน้ำตาลน้ำตาลที่มาจากข้าวขัดขาวเส้นขัดขาวนี่แหละค่ะรวมถึงเนื้อนมไข่ก็อาหารมะเร็งอยู่แล้วเนาะความเครียดอีกการไม่ขับถ่ายอีกทั้งหมดเนี่ยคืออาหารของมะเร็งทั้งหมดเลยนะคะส่วนเบต้ากลูแคนเป็นตัวที่ไปทำให้เสริมภูมิต้านทานของร่างกายให้แข็งแรงแข็งแรงเพื่อที่จะสู้กับเชื้อโรคและป้องกันเชื้อโรคส่วนเราก็มีหน้าที่ในการ หยุดเขาเรียกว่าหยุดพิษความหมายของคำว่าหยุดพิษก็คือแทนที่เราเนี่ย ถ้าเราไม่หยุดพิษนะสมมติเรายังกินพิษอยู่มักง่ายเห็นแก่ความอร่อยเนาะยังกินพิษอยู่แทนที่ร่างกายเนี่ยจะไปซ่อมสร้างตัวเองนะกลับต้องมาสู้รบกับไอสารพิษอะ คือมันเหมือนเนี่ยจะบอกแบบนี้นะ มันเหมือนแบบสมมุติว่า เราเนี่ยมีผมอยู่เนาะ แล้วเราก็โกกผมอยู่ตลอดเวลาเลย เรากินอาหารผมเข้าไป เราก็โกกผมโกกผม แทนที่รากผมจะแข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื้นมาถึงหนังหัวเนี่ย เขาก็ต้องไปกำจัดไอสารพิษจากการที่เราโกกผมไอใส่ผมเข้ามาเนี่ย อันเนี้ยอุปมาเดียวกันเลยค่ะ การกินอาหารพิษอ่ะมันเท่ากับการที่เพิ่มภาระให้กับร่างกายนะ แทนที่ร่างกายจะต่อสู้เฉพาะเซลล์เนื้อร้ายเนาะ ร่างกายก็ต้องไปกำจัด อาหารพิษในอาหารอีกแบบนี้นะคะ ถ้าเรารักษาโรคอย่างถูกตรงนะ เราต้องรู้จากวิธีการคือหยุดพิษ เพื่อให้ร่างกายมีภาระน้อยที่สุดนะคะ แล้วการเติมสารอาหารเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ทำให้ เขาเรียกว่าแนวโน้มการรักษาดีขึ้น เหมือนมีตัวช่วยสมมุติว่าเราว่ายน้ำเนาะ เราว่ายน้ำเนี่ย ถ้ามีคนมาดันหลังเราแบบเนี้ย ดันดันเราจะถึงเร็ว ไอตัวเบต้ากลูแคนมันก็เป็นเหมือนแบบนั้นนะคะ สมมุติว่าเราใช้วิธีกินอาหารเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักสองปี แต่เบต้าเนี่ยเขาช่วยทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เม็ดเลือดขาวแข็งแรงเร็วขึ้น มีการกำจัดเชื้อได้ดีขึ้น มีการป้องกันเชื้อโรคใหม่ๆดีขึ้น รวมถึงเขายังเป็นตัวไปสร้างเซลล์ ดี เอ็น เอ นะตรงไขกระดูกเนาะ เพื่อให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยของเราผลิตออกมาได้มีคุณภาพที่ดี อันนี้คือคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนนะคะ และถ้าเกิดว่าใครจะเลือกเบต้ากลูแคนนะคะ สำหรับเนนะเบต้ากลูแคนที่ดีที่สุดก็คือ ยัวร์เบต้ากลูแคนนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อหรือว่าสั่งซื้อสอบถามมาได้ตามเบอร์ที่เนได้แจ้งไว้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงกันเนาะ มีวิธีการแล้วก็มีหนทางที่ดีนะคะ การรักษาโรคที่ดีที่สุดนะคะเพื่อนๆก็คือการมีความรู้ที่ถูกตรงนะ และหมอที่ดีที่สุดก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ